และแล้วก็มาถึงวันสุดท้าย <laughs> จะได้กลับบ้านแล้วจ้า ก็เลยเลือกมาทานร้านที่เตี้ยนผิงนะคะ รีวิวไว้ สี่จุดเจ็ด ไม่ห่างจากโรงแรมมากนัก อร่อย สิ่งที่อร่อยก็คือเจ้ามะเขือเทศ ที่เห็นตะกี้นะคะ อร่อยมาก เสี่ยวหลงเปาเขาก็อร่อย แล้วเราก็เดินเล่นมาที่มอลล์นะคะ มาเจองานอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย เหมือนหนังจีนโบราณ แล้วก็มาลอง Luckin Coffee นะคะ ถูกและดีและอร่อย เดินต่อมาเรื่อยๆที่ Xintiandi ค่ะ เป็นย่านที่เราชอบที่สุดในเซี่ยงไฮ้นะคะ ให้พี่น้องได้ทะเลาะกันเล่นๆ แบบหยอกๆ ดูสิ ความทุกข์ของน้องคือความสุขของพี่เสมอ แล้วก็เดินขึ้นมา Xintiandi Plaza นะคะ ในห้างก็จะมีคาเฟ่แมวอยู่ด้วย แล้วก็มีคาเฟ่หมาด้วยนะ แต่ที่เรามาห้างนี้เนี่ย เพราะว่าเรารอจะมากินร้านเขียวในตำนาน เนื่องจากยังอิ่มอยู่ก็เลยออกเดินออกมาเล่นเตะบอลก่อน แล้วก็กลับมาที่ร้าน คนเยอะตลอดเลย เราจะแนะนำแบบตรงๆเลยนะคะ ใครที่มาเนี่ยควรจะมาลองทานร้านนี้สักครั้ง มาทริปเนี่ยเจ็ดวันเราทานไปสองครั้งนะคะ ถ้ามานานกว่านี้เราคิดว่าเราต้องกินแบบเกินห้าครั้งแน่นอน มันอร่อยมาก มันนัว ไม่รู้ใส่อะไรเข้าไป ยิ่งกว่าผงชูรสจูใจ อร่อยมากจริง อาหารที่เซี่ยงไฮ้อร่อยอะ ทุกอย่างเลย ยังไม่ได้เจอร้านไหนที่แบบกินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกินไม่ได้ หรือว่าเราอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาตามรีวิวคนไทย รสชาติมันเลยจะถูกๆกัน ตอนเดินทางกลับโรงแรมนะคะ ก็ให้ลูกสาวโพสท่าเล็กน้อย อันนี้เขาคิดเองนะ ส่วนอาเฮียกับป๊าป๋าวิ่งหนีไปไกลแล้วจ้า ช่วงเย็นเรามาเดินห้างนิวเวิลด์นะคะ ก็มาดูปลากัน มารอกินซาวเก๋าที่ฝั่งตรงข้าม แต่ลองไทม์สแควร์คนเต็มค่ะ รอสี่ชั่วโมง ก็เลยเดินลงมาที่ร้านนี้ เห็นมีชื่อภาษาไทย แล้วก็พบว่าอร่อย แนะนำเลย ราคานี่น่ารักมาก ลอง